พุทธวัจนะผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้ใดแลเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมอานนท์ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าธรรมะวินัยของพวกเรามีพระศัสดาร่วงรับไปแล้วพวกเราไม่มีพระศัสดาดังนี้อานนท์พวกเธออยากคิดอย่างนั้น อานน์ธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายธรรมะวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราบทสวดอาณาปานาสติหมวดกายานุปัสนาภิกษุทั้งหลายอาณาปานาสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรทำให้มากแล้วอย่างไร จึงทำสติป,ปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้ภิกษุทั้งหลายสมัยใดภิกษุเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้นย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ย่อมทําการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทํากายสังขารให้ระงับหายใจเข้าย่มทําการฝึกหัดศ,ศึกษาว่าเราเป็นผู้ทํากายสังขารให้ระงับหายใจออกภิกษุทั้งหลายสมัยนั้นภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปะชญญะมีสตินำอภิชาและโทมนัตในโลกออกเสียได้ภิกษุทั้งหลายเราย่อมกล่าวลมหายใจเข้าและลมหายใจออกว่าเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลายภิกษุทั้งหลาย พอเห็นนั้นในเรื่องนี้พิสุจน์นั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลตมีสัมปชชญะมีสตินำอภิชาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้นบทสวดปฏิจจสมุปบาทอิทะพิกเวอริยะสาวโกปฏิจจสมุปปาทันเยวัสาทุกังโยนิโสมนสิกโรติภิกขุทั้งหลายอริยะสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคลายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่า อิมัสมิงสติอิทางโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสุปาทาอีทางอุปัชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสมิงอสติอิทางนัโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสะนิโรธาอิทางนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปยะที่ทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชาปัจยาสังขารเพราะมีอวิชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขาระปัจญาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจจญานามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปปัจจญาสลายตนะเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะสลายตนะปัจญาผัสโสเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะปัจจญาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เวทนาปัจญาตันหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตันหาตันหาปัจจญาอุปาทานังเพราะมีตันหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปปาทานปัจญาภพโวเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีพบพระปัจจญาชาติเพราะมีพบเป็นปัจจัยจึงมีชาติชาติปัจจญาชะรามรณหังโศกปริเทวะทุกขโทมณสุปายาสาสัมภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนเอวะเมตสะเกวะรัะทุกขังขัดทัศสมุทยโยโหติความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้อวิชายตเววะอเสสะ,สะว,วิร,คราคันิโรธาสังขาระนิโรโธเพราะความจางคายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชานั้นนั่นเทียวจึงมี ความดับแห่งสังขารสังขาระนิโรธาวิญญาณนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณวิญญาณนิโรธานามรูปะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปนามะรูปะนิโรธาสลายตนะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะสลายตนะนิโรธาภสษะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งภสษะ ปัศนิโรธาเวทนานิโรโธเพราะมีความดับแห่งปัะจึงมีความดับแห่งเวทนาเวทนานิโรธาตันหานิโรโธเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตันหาตันิโรธาอุปาทานิโรโธเพราะมีความดับแห่งตันหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานอุปาทานิโรธาภวนิโรโธเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ พะ,ะนิโรธาชาตินิโรโธเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติชาตินิโรธาชะวรามรณงโสกปริเทวทุกขโทมณสุปายาสานิรุชันติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรลามรณะโสกปริเทวทุกขโทมน,นัอุปายาสทั้งหลายจึงดับสิน้นเอวะเมตสะเกวลัลสทุกขังขัดทัะนิโรโ,โธโหตีติความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้พุทธวจนะสาธุสาธุสาธ,สาธุครับผม